สวัสดีจ้าทำเสร็จแล้วเราเนี่ยจะมา จะมาซอยแล้วนะอาจจะมาซอยจะมาหั่น เป็น แผ่นๆมาสไลด์กันค่ะ สไลด์กันทั้งหมด สี่ก้อน ทำเยอะเลยค่ะทำทีเดียวก็แช่แข็งไว้ ทั้งหมดสี่ก้อนค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ทำอะไรกันเนาะทำอะไรกันเนาะทำขนมปังค่ะทำขนมปังวันนี้ทำง่ายๆเลย ทำง่ายๆเลยทำกับเครื่องค่ะเครื่องอัตโนมัติ แต่มันจะมีทริคอยู่นิดหน่อยโอเคนะคะ ไป เราไปทำกันเลยอันนี้เป็นเครื่อง เครื่อง ถังมันถังที่ใส่ขนมปังหานี่ก่อน หาตัวพินมัน อันนี้ทำไปเมื่อวานยังไม่ล้างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำต่อ ทำไปสองก้อนละอันนี้ จะทำอีกสองก้อน พอดีไม่ได้อัดคลิปไว้ก็จะมาอัดคลิปให้ดูคลิปนี้นะคะ ใส่พินลงไปแล้ว เราจะ เหยาะ เหยาะน้ำมันลงไปนิดนึง ตรงพินมันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไอ้นี่มันจะได้ดึงออกง่ายๆกันเดี๋ยว เดี๋ยวนะอ่ะ ยังไม่ต้องใส่พินสิ เอาเหยาะตรงหัวพินเนี่ยค่ะเห็นไหม เดี๋ยวของน้ำมันก่อน เนี่ย เหยาะตรงเสามันเนี่ย เหยาะตรงเสามันเนี่ยค่ะเสา สองเสาเลยนะจ๊ะ เหยาะลงไป จะเห็นป่ะมั้ย อย่าให้โดนเสาค่ะแล้วก็เอาตัวพินใส่ไปเหมือนเดิม เวลาเราดึงขนมปังออกเวลาเขาสุกแล้วอ่ะมันจะได้ดึงง่ายๆมันจะได้ไม่ ต้องมีดแซะไม่ต้องอะไรมันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เมื่อก่อนก็ได้กินขนมปังแบบถ้าทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะว่า ทำไม ก็เนี่ยหยอดตรง หยอดตรงบนบนตัวพินอีกทีหนึ่ง โอเค แค่นี้ แล้วก็เอาขึ้นชั่ง แทนศูนย์ โอเคแล้วก็ใส่ขนมแป้งขนมปังสำเร็จรูป อันนี้ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะใช้ประจำเลยคุณลุงก็ชอบกินเมื่อก่อนใช้ของ ถ้าอยู่เมืองอยู่ต่างประเทศอะ ไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะขนมปังแต่ยี่ห้อมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่อันนี้ ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ใช้ประจำตอนนี้นะ แต่เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้เมื่อก่อนใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแต่ว่าช่วงนั้นเขาขาดตลาดไม่มันไม่มี มันไม่มีพอดีเราไปเจอตัวนี้ แล้วก็ลองเอามาทำดูตัวนี้มันก็เลยดี ก็เลยชอบก็เลยทำตัวนี้มาตลอดค่ะตอนนี้ ถุงหนึ่งก็อยู่ประมาณหกหกยูโรกว่า หกยูโรกว่าๆก็ได้ขนมปังห้าก้อนค่ะทำได้ห้าก้อน สองกิโลครึ่ง ทำทำได้ขนมปังห้าก้อนก็คุ้มอยู่นะคะได้กินขนมปังสดๆ ก็เขาเขาทำสำเร็จรูปแล้วเขา mix มาเรียบร้อยเราไม่ต้อง mix อ่ะใส่เข้าไปค่ะแทนศูนย์เสร็จแล้วใส่ไปห้าร้อยกรัม ใส่ไปเลยนะคะห้าร้อยกรัม ปุ๊บเกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ห้าร้อยห้าร้อยห้าห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยสิบ เนี่ยอันนี้อันนี้ไปอยู่ที่ห้าร้อยสาม โอเค ทีนี้เราก็จะใส่น้ำ กดเป็นศูนย์ก่อนนะตดแทนก่อน เกลี่ยขนมปังแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะใส่น้ำลงไปสามร้อย ง่ายๆเลยค่ะใส่น้ำลงไป สามร้อย สามร้อยสามร้อยสองสามร้อยสามแล้วแต่ มันเกินมานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตกใจ ยังดีเหมือนเดิมเพราะว่าในในในซองเนี้ยเขาจะให้ เขาจะให้เราใส่ดิ น้ำเท่าไหร่เอ่ย มิกเสร็จแล้วเดี๋ยวนะคะหาดูก่อน เอ่อจริงๆแป้งในนี้เขาจะให้ใส่ห้าร้อยกรัมต่อน้ำสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แต่อันนี้ เราลดน้ำลงค่ะลดน้ำลงขนมปังมันจะได้พอดีเลย มันจะมันจะสวยค่ะมันจะไม่ยุบมันจะไม่อะไร ก็ลดน้ำลงเหลือสามร้อย สามร้อยก็ถึงบอกสามร้อยห้า สามร้อยสอง สามร้อยสาม ก็แล้วแต่แต่อย่าอย่าให้เยอะกว่ากว่าสามร้อยอย่าให้ถึงสามร้อยห้าสิบค่ะเพราะว่ามัน มันเอ่อ มันไม่ดีค่ะลองทำมาแล้วโอเคทีนี้เราไปทำเอ่อเอาไปใส่เครื่องกันใส่โปรแกรมกันนะคะ โอเค มาที่เครื่องเขานะคะเปิดเครื่อง เอา ถังอันเนี้ยถังขนมที่เราชั่งไว้เมื่อกี้ ใส่เข้าไปแล้วก็กดให้ลงล็อกแล้วก็ปิดฝาปึ๊บ แล้วทีนี้ก็มาดูโปรแกรมอันนี้ ขนมปังอันนี้ใช้โปรแกรมสิบค่ะ ก็เปิดอ่ะเปิดเครื่องก่อนนะคะเปิดสวิตช์ไฟก่อน อ่าเขาก็จะร้องอย่างนี้นะเขาจะร้องปี๊บ นี่เห็นไหมคะซูมไกลๆ อันนี้อันนี้อยู่ที่โปรแกรมหนึ่งนะคะ อันนี้คือเวลา ที่เขาจะต้องทำของโปรแกรมหนึ่ง อันนี้เราก็จะกดกดตรงนี้กดโปรแกรมตรงนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ย เกินเลย ไม่เป็นไรค่ะ กดต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะถึงโปรแกรม สิบเก้า อ่า โอเค โปรแกรม สิบ ทีนี้เราจะมาชั่ง เอาน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้มี เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่ง หนึ่งกิโล หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้เอาที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็กดมา มันก็จะมาหยุดที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้ทำอะไรละ ก็กดสตาร์ทเลยค่ะ ปุ๊บ นี่ ได้ยินไหมคะ เขาจะหมุนหมุนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่ของเขาไปเองเลย เอ่อ เขาจะใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงกับอีก สิบเจ็ด นาที คือสุกเลย แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูเป็นช่วงๆนะคะ จะแนะนำเป็นช่วงๆ เพราะว่าลองผิดลองถูกมาแล้วค่ะ กับเครื่องนี้ กับ กับเครื่องอัตโนมัติอย่างนี้ บางทีออกมาไม่สวย บางทีออกมาไม่ดี เดี๋ยวดูไปทีละขั้นตอนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ปล่อยให้เขา เอ่อ ทำหน้าที่ของเขาไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีก อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ปั่นมาถึงเวลานี้ละ เดี๋ยวเขาจะร้องนะคะ เขาจะหยุดไปแป๊บหนึ่ง จากนาทีที่สิบ สิบสอง สิบสอง ประมาณนั้น สิบสอง เขาจะหยุดไปถึงเนี่ย ถึงเลขเจ็ดเนี่ย แล้วเขาก็จะปั่นอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะร้อง เดี๋ยวมาดูตอนเขาร้องนะคะ นี่ค่ะ เขาร้องแล้ว ปิ๊บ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 อย่างเงี้ย หมายถึงว่าให้เขาจะให้เราใส่ เอ่อ ใส่เป็นพวกเมล็ด พวกเมล็ดฟักทองหรือเมล็ดอะไรก็ที่เราอยากใส่อะค่ะ เป็นพวกอะไรที่ใส่เพิ่มเติมอะเราใส่ได้ตอนนี้เลย ทีนี้เขาก็จะร้อง ร้องปิ๊บปิ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาจะทำงานของเขาไปเลย แล้วก็จะหยุดพักไปอีกประมาณชั่วโมงหน่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปั่นอีกนิดนึงเลย เขาก็จะหยุดค่ะ ก็ปล่อยเขาโปรแกรมเขาทำไป เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ ตอนรอบสุดท้าย นี่ค่ะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เขาจะปั่น คือเหลือเวลาเนี่ย สอง สองชั่วโมงกับอีกเจ็ดนาที แล้วก็จะปั่นไปถึง รู้สึกว่าจะจำ ถ้าจำไม่ผิดก็ปั่นไปถึง เอ่อ สามนาที หรือ หรือ หรือสองชั่วโมง เดี๋ยวดูแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามัน มัน มัน มันถึงสองชั่วโมงเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ เอ่อ พอถึงเวลานั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูตอน ตอน ตอนสุดท้ายว่ามันกี่นาทีนะคะ เพราะไม่แน่ใจจำไม่ได้ คิดว่าสองนาที หรือสามนาทีนี่แหละ เพราะมันจะต้องเหลือสองชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวมาดู เปิดดูได้ค่ะ ดูวิธีทำ ดูเขาปั่น แล้วก็จะปั่นอย่างเงี้ย ปิดฝาไว้ก่อน นี่ค่ะเขาหยุดแล้ว ตอนนี้แหละเขาหยุดแล้ว เราจะเอาเขาออกหยุดที่สองชั่วโมงกับอีกห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกจากจากเครื่องละ แล้วเราก็ไปทำ เอ่อ ทำยังไงดีอะมันมือเดียวถือกล้อง โอเค เปิดเปิดฝาเลยค่ะ เปิดฝาแล้วก็ ดึงเขาออกมาดึงออกมาทั้งพินเลยนะคะ นี่พินเขาก็จะติดออกมาด้วยอย่างนี้ โอเคไป เราไปเข้าไปในครัวกัน <laughs> จะเดินเลยนะ ตามมาค่ะ เออเราเข้ามาในครัวกัน แล้วก็จะมา ตรงนี้ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอามือชุบน้ำแล้วนะคะ ชุบน้ำนิดนึงแล้วก็แกะ แกะเอานี้เขาออก แกะเอาตัวนี้ออกค่ะ ตัวนี้สำคัญ ถ้าเราไม่เอาออกนะคะ เวลาขนมปังเขาสุกแล้วอ่ะ มันจะแกะออกยากมาก แล้วก็มันเราต้องเอามีดมากรีด แล้วก็ต้องมาดึง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตอน เดี๋ยวจะบอกตอนตอนมันสุกแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะมาคลึงเขาอีกนิดหน่อย เขาทำงานได้ดีเรียบร้อยแล้วแหละแต่เราจะคลึงให้เขาเป็นรูปทรงเฉยๆ เนี่ยค่ะ ถ้ามือแห้งก็เอาชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำก็สะบัดออก แล้วก็มา นวดเขา จับให้เขาเป็นทรง นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้รูป ทรงลักบี้ กับควักเขาขึ้นมา เดี๋ยวเช็ดมือก่อน ไป เดี๋ยวไปดูในเครื่องต่อ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอาเขาลงไปนอนเหมือนเดิม เอาเขาลงไปนอนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องทำเขาอะไร ไม่ต้องทำเขาอะไร ไม่ต้องทำอะไรเขาแล้วนะคะ ก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เนี่ย เอาจน เวลาเขาหมดเลยค่ะ เวลาเขาจะเหลืออยู่ที่สองชั่วโมงกับอีกสองนาที เอ่อ เวลาจริงๆที่เขาจะอบให้สุกก็คือเมื่อกี้มันห้านาทีใช่ไหมคะ เมื่อกี้ดึงออกไปนิดนึง ก็หายไปสามนาทีก็ไม่เป็นไร ไม่ไม่มีปัญหา แล้วก็เอากลับเข้ามา ไว้ในเครื่องเหมือนเดิม ให้เขาทำงานเหมือนเดิม พอสุกเขาก็จะร้องปี๊บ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 พอเขาอบเสร็จสุกแล้วอะนะคะ เขาจะร้องเตือนเรา เราก็มาเอาเขาออกแล้วก็ปิดสวิตช์ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันสุกแล้วนะคะ โอเค สุกแล้วนะคะ เอ่อ เราจะเอาออกจากเครื่องแล้วนะ ปิดไฟแล้ว ปิดโปรแกรมเขาหยุดแล้วค่ะ มันจะหยุดที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อึ๊บ ระวังร้อนนะ ใช้มือเดียวไม่ถนัดอ่ะ อืม ออกมาแล้วค่ะ ไป ไปดูกันในห้อง ในครัว นี่ค่ะ ร้อนๆ เหตุผลทำไมถึงเอาตัวนี้ออกก่อน โอ้ย เหตุผลเมื่อกี้ทำไมถึงเอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะบอกนะคะ ตอนนี้เราคว่ำหน้าเขาลงแล้วก็บิดตูดเขานิดนึง หมุนแกนนะคะ หมุนแกน เขาก็จะหลุด เห็นไหมคะ จะหลุดง่ายๆเลย แล้วก็พักไว้ เดี๋ยวรอเขาเย็นเราไปทำอีก ทำอย่างเงี้ย จน จนตัวเองพอใจอ่ะ อันนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นรูมัน โอ้ยร้อน ถ้าเราไม่เอาออกนะ ถ้าไม่เราเราไม่เอาตัวนี้ออกนะ ตัวนี้มันก็จะคาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันต้องใช้มีดแกะ มีดกรีด แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา ตรงเนี้ยจะเละเทะไปหมดเลย แล้วมันก็จะไม่สวย เวลาเราสไลด์เป็นแผ่นๆน่ะ ตรงเนี้ยมันไม่น่ากินเลยอ่ะ มันเละไปหมดเลย นี่แหละเหตุผลที่ว่ารอบสุดท้ายที่มันปั่น แล้วก็ดึงตัวนี้ออก แล้วก็เอากลับเข้าไปใหม่ ให้เขา อบเซตจนสุกของเขาอย่างนี้ แล้วก็ออกมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าสุกแล้ว ถ้าถ้าถ้าใส่น้ำเยอะก็จะนิ่มไปแล้วตรงนี้มันก็จะมันก็จะบุ๋มลงไปนะคะ อันนี้จะทิ้งไว้ให้เย็น เอาพักไว้บนตะแกรงอย่างเงี้ยให้เย็น ให้เขาอยู่ตัวดีแล้วค่อยมาตัด เดี๋ยวเรามาดูตอนมันตัด เอ่อ ตอนเราตัดเป็นแผ่นๆแล้วเนาะ เพราะว่าที่นี่ทำของลุงทำหลายหลายหลายปอนด์เนี่ยทำสามปอนด์สี่ปอนด์เลย วันนี้จะทำสี่ปอนด์ เอ่อ แล้วก็จะมาหั่น หั่นเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ถุงพลาสติกแพ็คไว้เป็นที่ๆอ่ะสำหรับต่อต่อมื้อของคุณลุงเขากิน แล้วก็เอาใส่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ กินได้นานไม่ต้องทำบ่อยๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนที่มัน เย็นตัวลงแล้วเรามาตัดกันนะคะ สวัสดีจ้า ทำเสร็จแล้วเราเนี่ยจะมา จะมาซอยแล้วนะ อาจจะมาซอย จะมาหั่น เป็น แผ่นๆ มาสไลด์กันค่ะ สไลด์กัน ทั้งหมด สี่ก้อน ทำเยอะเลยค่ะ ทำทีเดียวก็แช่แข็งไว้ ทั้งหมดสี่ก้อนค่ะ โอเค มา เรามาตัดกันเลย เอาออกทีละก้อน ตัดทีละก้อนเนาะ ตัดทีละก้อน เอาก้อนนี้เก็บไปก่อน อันนี้มีดตัด ตรงนี้มันหัก ตรงนี้มันหักช่างมันเนาะ ก็ประกอบคมมีดเข้าหากัน ชึบ อันนี้เป็นสมบัติเก่าแม่ย่าเขา แล้วก็เสียบเข้าไปในนี้ นี่ล็อกแล้วเห็นไหมคะ แต่มันจะดังนะคะ จะทำแล้วนะ เนี่ย มันเหมือนเลื่อย เราจะเสียบอย่างนี้นิดนึง วางไว้ก่อน เนี่ย คุณลุงเขาก็จะกินเนี้ยสี่แผ่น สี่แผ่นตอนหนึ่งมื้อตอนหนึ่งเช้าค่ะ ตอนหนึ่งมื้ออาหารเช้าของเขาเขาจะกินสี่แผ่นนี้ แล้วก็จะเอาใส่ถุงไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเอาใส่ถุงไว้อย่างนี้ ถุงขนมปังนะคะ เนี่ย ก็เอาใส่ถุงไว้อย่างเงี้ย อันนี้คือหนึ่งที่ ต่อหนึ่งวันของแก ต่อหนึ่งอาหารเช้า แกจะกินสี่แผ่น แต่เราก็ไม่ทำแผ่นหนามาก แล้วก็ไม่ทำแผ่นบางมาก พอดีพอดีค่ะ แผ่นหนึ่งก็ประมาณเซนไม่ถึง สาม เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่ไม่หนามากยังบางอยู่ ก็ถือว่า โอเคแล้วสำหรับสำหรับเอ่อสำหรับ มื้อหนึ่งค่ะ นุ่มนุ่ม ขอบก็ยังกรอบอยู่ แต่นี่ก็นุ่ม แช่แช่ช่องแข็ง หมายถึงว่าเอาเนี้ยถ้าทำจนเสร็จแล้วก็ไปแช่ใส่กล่องแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ เวลาเวลาจะกินแล้วก็ออกมาใส่ตู้เย็นไว้ธรรมดาตู้ธรรมดาตู้เย็นธรรมดา ตอนเช้าลงมามันก็จะนุ่มเหมือนอย่างนี้เนี่ยนุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ นุ่มเหมือนขนมปังตอนนี้เลย แต่ถ้าตอนมันอยู่ในช่องแข็งมันก็แข็งใช่ไหมล่ะแล้วก็หยิบมาซองนึงแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเช้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นุ่มๆเหมือนเดิม โอเคนะคะ ขอตัดให้หมดก่อน ขอ ขอสไลด์ให้หมดก่อน เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสี่ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่แพ็คค่ะ ได้ยี่สิบสี่แพ็คเอ่อความหนานี่แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่จะตัดเลยแล้วแต่ชอบค่ะ หนาบาง แต่บางมากก็ไม่อร่อยนะคะ <laughs> ก็ไปเรียนรู้เอานะคะ เครื่องของใครของมัน อันนี้กว่าจะปรับได้ตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นตุดมันไหมคะ เห็นตุดตรงเนี้ยอันอันนี้ตรงเป็นที่ที่แกนกลางเขาอะค่ะ ถ้าเราไม่เอาพินออกนะ ตรงนี้จะใช้ไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีดแซะแซะแซะเอาพินเขาออก พอเราแซะออกมาแล้วตรงนี้มันก็จะโบ มันจะไม่สวยค่ะ ถึงทำอย่างนั้น คือพอพอพอปั่นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่เขาจะเซตตัวเราก็ดึงเขาออกมาจากพิน รู้สึกมันจะเหลืออีกสองชั่วโมงอีกห้านาทีอะไรประมาณนั้นค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ พอมันปั่นสุดท้ายเสร็จหยุดปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือสองชั่วโมงอีกห้านาที แล้วก็เราก็จะเอาจากเอาออกจากนั้นนะมาแล้วก็เอาพินออกไปเลย แล้วก็มาทำเหมือนในคลิปที่ทำให้ดูอะค่ะ แล้วก็กลับเข้าไป แล้วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันจะไม่เสียนะคะ ลองทำดูค่ะ ลองปรับดู นี่ก็กินได้อีกยี่สิบสี่วัน ก็ไม่ต้องทำอีกยี่สิบสี่วัน นานๆทำทีค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ